เราไม่มีข้ออ้างอะไรทั้งสิ้น ในการทำออนไลน์ สามารถถามได้ค่ะ แต่ถ้ามีอยากรู้รายละเอียดค่ะ เข้าไปที่กลุ่มลับของครูกระแตได้ไปที่รูปโปรไฟล์เนาะทีนี้ใครที่เข้ามาแล้วค่ะ สามารถเพิ่มเพื่อนซึ่งกันและกันได้ ยิ่งเรามีเพื่อนเยอะก็มีโอกาสที่จะทำให้เปิดค่าการมองเห็นมากที่สุด การที่เราจะมีผู้ติดตามมากทำอะไรคะทำคลิป 15 วิ ทำคลิป 60 วิอย่างคนที่ มีปุ่มไลฟ์สดแล้วอาจจะสามารถโหลดคลิปหรือทำคลิปได้ 3 นาที เวลาไลฟ์สดกำหนดอย่างไร เวลาใช่ไหมคะ เวลาของการไลฟ์สด เวลาของการไลฟ์สด ของถ้าในแนวทางของครูกระแต เวลาไลฟ์สด เอาเวลาที่ครูกระแตสะดวก เอาเวลาที่ครูกระแตสะดวก ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้ตรงเป้าหมายตรงประเด็น แล้วทำให้เราจัดสรรเวลาให้เราสะดวกตรงเวลานั้น ไปก่อนที่เราจับโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมคะเราจะเห็นว่า ปุ่มบวกและปุ่มไลฟ์จะเห็นว่ามีเพื่อนของเราจับโทรศัพท์อยู่กี่คน มันทำให้เกิดค่าการมองเห็นมีโอกาสคนจะเข้ามาดูไลฟ์สดเรามากขึ้น มีค่าปฏิสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่ลูกตาจะมากขึ้น คอมเมนต์จะมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ คนเขาจับโทรศัพท์แล้วอะค่ะ คลิปจะถูกนำส่งไปให้คนที่ดู จับโทรศัพท์ดูอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ถูกนำส่งไป อาจจะเป็นคลิปวิดีโอหรือสัญญาณจากของช่องTikTokบอกว่ารุ่งทิพย์ชิมกระโทกไลฟ์สดณขณะนี้ก็เข้ามาดู หรือบางคนเข้ามาในช่องกล่องขาเข้าใช่ไหมคะ ก็จะเห็นสีแดงทั้งหมดเลย แล้วเห็นคนเนี้ยอยากจะลองเข้ามาฟังคนนี้ หรือบางคนก็ใช้วิธีการฟีดได้หมดเลยค่ะ แต่เวลาการไลฟ์สดเราเลือก ของครูกระแตใช้วิธีการครูกระแตสะดวก และดูว่าตอนเนี้ยครูกระแตกดกล้องไลฟ์ 19:19 น.เนี่ยค่ะ 19:19 น.เลือกจากคนที่จับกล้องจับโทรศัพท์อะค่ะ 2.4K 2,400 คนทำให้เปิดค่าการมองเห็นเวลาครูกระแตไลฟ์สด โดยส่วนใหญ่คนจะจับโทรศัพท์ มาก แต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนในช่องมีเพื่อนไม่เหมือนกัน แต่โดยภาพรวม ของโซเชียล คนที่จับโทรศัพท์โดยส่วนใหญ่จะเป็นเวลาไหนคะคุณแนน โดยส่วนใหญ่ก็ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม จะเห็นไหมคะว่าโดยส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเราอยู่ช่วง 2 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ยค่ะ คนจะจับโทรศัพท์กันเยอะมาก แต่ถามว่าทำออนไลน์อะค่ะ ทำออนไลน์นะ ถ้าเราปักหมุดทำอาชีพทำออนไลน์ไม่ว่าเราจะไลฟ์สดเวลาไหน กลุ่มผู้บริโภค กลุ่มเป้าหมายของเราค่ะ ก็แล้วแต่เรานะคะ target ของเรากลุ่มของเราค่ะ เราอยากจะได้กลุ่มคนช่วงเช้า เราก็ไลฟ์สดช่วงเช้าได้ค่ะ ก็มีคนที่ต้องการเรา